I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเล่นเกมนะครับไอ้ Squid Game นะครับ ผมเพิ่งดูซีรีส์ไง แล้วทีนี้เพิ่งจะอินนะครับ เห็นเขาเล่นเกมกันอยากเล่นบ้างนะครับ ก็เลยไปดูวิธีเขามานะครับ เขาบอกว่าให้ไปโหลดไอ้แอปRoblox ตัวนี้นะครับเนี่ยตามนี้เลยครับชื่อนะครับ ผมใช้ iPhone นะครับ แต่ว่า Android ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่ว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่าเห็นเล่นกันเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆก็ติดตั้งเลยครับ พอติดตั้งนะครับ มันจะให้เราลงทะเบียนก่อนนะครับ ลงทะเบียนมันก็จะเจอหน้านี้ครับ หน้านี้ครับ ตอนแรกนะครับ ให้เรา สมัครนะครับ สมัครบัญชีนะครับ แล้วก็กดไป พอกดไปก็จะเจอหน้านี้ครับ เราก็กรอกวันเดือนปีเกิดครับ ชื่อผู้ใช้ก็อาจจะต้องพิมพ์หลายทีหน่อย เพราะว่าชื่อมันซ้ำกันเยอะครับ มันจะเป็นตัวหนังสือสีแดงๆครับ ให้มันแดงๆหายไปนะครับ มันก็จะคือจะเจอชื่อที่ยังไม่มีคนใช้นั่นแหละครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่าน กรอกเพศนะครับ กดสมัครบัญชีได้เลยครับ เท่านี้ก็จะเจอแอปแล้วนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้านี้ก่อนนะ หน้าแรกนะครับ เวลาหานะครับ เราไปที่ไอ้3จุดตรงนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่กรุ๊ปนะครับ กดเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ more group ครับ more group กดเข้าไป search ครับ เห็นที่เล่นกันบ่อยๆก็ห้องกูจูจูครับ กูจูจูกูจูจูครับ กดเสร็จสิ้นครับ ปุ๊บค้นหาห้องแรกเลยครับ อันนี้ครับกูจูจูครับ กดเข้าไป ก็จะมี อันนี้เลยครับ อันนี้เลยครับที่เขาเล่นกันนะครับ แล้วก็ลอง play ดูเลยนะครับเดี๋ยว play มันจะต้องเปลี่ยนเป็นแนวนอนนะครับแป๊บหนึ่งปุ๊บไปครับ ไปเลย ทิศทางครับ ซ้ายทิศทางแล้วก็ขวากระโดด ปุ๊บ ไปเข้ากลุ่มครับ รอ ไปเล่นเกมครับ ข้างบนนะครับ บนขวาป่ะ บนขวากับบนซ้ายเป็นข้อความนะครับ บนซ้ายนี่มีเลข6อันนั้นเป็นข้อความคุยกันได้นะครับ แต่ว่า บางคนก็คุยไม่สุภาพครับ ไม่อยากเปิดให้ดูครับ ผมชนะ 70 ครั้ง มาแล้วครับ ชนะเยอะมาก20 วิรอ เสียง หลายรอบแล้วงับ แต่ละคนก็เม้นทะลึ่งก็มีครับ เราไม่เม้นดีกว่าครับ อีกกี่วิ ด่านแรกมาแล้ว ไข่วะเนี่ยเหมือนผมเลยอะ เราไม่ได้แต่งตัวครับคนอื่นเขาแต่งตัว ตายห่าตายห่า ตายอีกแล้ว ตายคนเดียวเอง โอ้โห โดน โดน ไป โอ้โห แฝดผมไปไหนวะนั่นน่ะ หายไปแล้ว เราไม่ได้แต่งตัวครับ โดน เอ้า ตายกู เฮ้ย อะไรวะ มันแหลกเหรอ มันแหลกเหรอ ขอแก้มือนะ อะไรวะ โอ้โห มาปล่อยมือมันตายได้ไงวะ โอ้ย ตอนแรกว่าจะทำคลิปสัก2นาที 3นาทีไม่ได้แล้ว ขอสัก6นาทีแล้วกัน แล้วดู เราทำคลิปก็มีแบบ เม้นจังไรด้วยครับ นี่ครับ เอายัง เอายัง เหลือกี่นาทีเนี่ย อ่ะ 20 วิ มันไปแต่งตัวมาแล้วอะ แต่ห้องอื่นก็มีเกมเหมือนกันนะ Squid Game มีหลายห้องนะครับ แต่ว่าห้องนี้เห็นคนเล่นเยอะ แต่เรายังไม่ได้แต่งตัวเลยอะ ไม่รู้แต่งยังไง ไป อีก12 วิ เซ็งเลยโดนยิงเฉยเลยตู เอายัง โดน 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 แม่งยังมีเวลาพิมพ์คุยนะ ถ้าแหลกนี่โดนเหมือนกันนะ เป็นเล่นไป โอ้ย <laughs> ตายต่อหน้าเลย อือ อือ ต้องหยุดก่อนที่เขาจะจบครับ ไม่งั้นแม่งโอกาสแหลกแม่งโดนทันทีเลยนะ ตายต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว โดน ไม่มีใครโดนอันนี้ โดน เวลาเยอะ เวลาเยอะ เย้ ได้ละ ได้ละ สุดท้ายมันก็จะเก็บเราอยู่ดี เดี๋ยวแม่งเก็บเรา อย่ายิงกู อย่ายิง อย่ายิง อย่ายิงผม อย่ายิงผม เดี๋ยวแม่งยิงเราอีก อย่ายิงนะ อย่ายิง แอบก่อน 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 เดี๋ยวพอจบ นี่ไงมันเก็บเรา <laughs> ตายห่าหมด โอเคครับ โอเคครับ หอมปากหอมคอไปลองเล่นดูครับ สนุกดี สนุกดี ไปแล้วครับ คลิปนี้ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย